สวัสดีครับพบกับผม Mister AiTonmaIKruB นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Battle Realms นะฮะ ก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะฮะ ตอนนี้ก็กลับมาเล่นกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะ โอเค
For the serpent.
ก็จาก part ที่แล้วนะ ที่เราเล่นไม่รู้ว่าจะไปยังไงนะ ผมก็ไม่ ได้เล่นนะฮะ
Yes, my lord.
Stop bleeding on me.
แล้ว
Yes. Hmm.
มันนี่เก็บอะไรวะ
All right.
อ๋อ เก็บศพฮะ
For the serpent. All right. Mm-hmm.
ทำงานเก็บศพ โอเค เราก็จะไปจะส่ง
Of course, sir.
ส่งทหารเราไปลาดตระเวนนะฮะ โอเค เดี๋ยว ก่อนแรกเราต้องฝึกฝึกทหารก่อน โอเค เดี๋ยวไม่เล่นนานเกิน โอ้ย จะไปหาไหม
For the dragon. All right.
โอเค เดี๋ยวเราจะจัดยัดมันนะฮะ
Attack!
Let's go.
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
For the serpent. Mm-hmm.
เรากลับมากระทืบมันใหม่ นะฮะ
I seek the enemy. Attack!
นี่เละ แล้วก็เก็บศพนะฮะ
Hmm.
เก็บศพ โอเค
All right. Yes.
เก็บได้อะไรวะ สั้นอย่างเดียวอะเซ็งเลย
All right.
โอเค เราต้องส่งทหารเข้าไปซ้อมนะฮะ
With great haste.
โอเค อ๋อ ที่เราต้องการคนงานเพิ่มนะฮะ ไปไอ้นี่มาก่อน
Yes, my lord. Yes, sir. Servant.
ไอ้นี่ช่างมัน
Moving, master. Servant.
เราไม่ให้คนงานมันตันนะฮะ โอเค เปิด skill ไว้ด้วยนะฮะ เผื่อมันบุกมาแล้วก็ เฮ้ย ม้าใคร อ้าว อ๋อ ไม่ใช่ม้าใครนะ มันเดินเล่นแถวนี้แหละ แล้วมาเจอ โอเค ไม่มีอะไร อันนี้บุกจริงนะ อันนี้ของจริง อันนี้ของจริง แล้วก็ตายนะฮะ ดับอนาถใต้สะพานลอยนะฮะ
Yes.
แล้วก็ตีกุ๊กก่อน
Let's cause some trouble.
โอเค ร วมกลุ่ม
All right.
เปิด skill ไว้นะฮะ โอเค แล้ว
Yes, my lord.
อันนี้แม่งของจริงเว้ย อุ้ม เมื่อกี้ผมเปิด critical นะฮะ critical damage ไอ้นี่ support เหรอวะ support เหรอวะ อุ้ม เออ อย่างนั้น แม่งไม่รอดเลยเว้ย อันนี้มันเปิดจริง
Of course.
โอเค เพื่อนเรายังไม่มีใครตายนะฮะ
For the serpent.
เรา เราสร้างกำลังเยอะเอาไว้ เฮ้ย อย่าเพิ่งอย่า เพิ่ง
Moving, master. Yes, sir.
โอเคนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว
Yes, my lord.
อ๋อ
With great haste.
อันนี้เก็บข้าวไว้ อันนี้ เก็บอีกอันนึง
Yes, sir. Serpent. With great haste. Moving, master.
อืม รอนะฮะ เฮ้ย เอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
Serpent.
อย่าเพิ่ง
Moving, master.
มานี่ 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 ไทนี่ วางเข้า โอเค
Yes, sir.
โอเคนะฮะ จะได้มีพงกำลังเยอะๆนะฮะ เราจะส่งให้ทหารม้าเราไปบุกนะฮะ ไอ้นี่ขึ้นมาได้เปล่า มีม้าอีกสองตัวนะฮะ เราจะไปหาเพิ่ม สงสัยคนจะไม่แล้วแหละ เฮ้ย คนงานมาอยู่ด้วยกันทำไม
Yes, my lord. With great haste.
อยู่ตรงนี้
Yes, my lord.
โอเค เราไปหาม้าเพิ่ม
Of course, sir.
เราเจอศัตรูนะ รู้สึกว่า
Great haste.
เอาไม่ใช่เหรอ
Of course, sir. Yes, sir. Moving, master. With great haste.
เรามา หาม้านะฮะ เราจะ มาหาม้า
Of course, sir. Moving, master.
มา
Yes, my lord.
ปล่อยมันไปนะฮะ ได้อีโก โอเค เรามีหินสี่อันแล้ว ไม่รู้ว่ามาทำไม เออ โอเค เราจะสร้างมือนักดาบนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวคนต่อไปนี้เราเอาแค่ดาบพอ
Yes.
มาเมามะ
On my way.
โอเค พอละ ไม่มีภารกิจแล้วเว้ย
Moving, master. Yes, my lord.
เราจะ
The serpent commands.
มา ตอนนี้เป็นลาดตระเวนมาแล้วนะ แต่เราจะขึ้นไปบนนี้กัน
I obey.
โอ้ มีน้ำตก my god นี่ก็เป็นแอ่งน้ำเข้าไปไม่ได้นะฮะ นี่ก็มา ไวนะฮะ
Hmm. As you say.
โอ้ยมีหินหน้าบนนะใช้ดันนะ
I obey.
อ่าตัวนี้ก็มีหินนะที่ดักนะ
Yes. Hmm.
ถ้ากระแทกกับเป้าหมายแล้วมันจะเป้า หมายจะเสียเลือดนะฮะ
As you say. Yes. As you say.
ตรงนี้แม่งกู ไม่ไว้ใจเลย
On my way.
ตรงนี้มีข้าวเยอะนะฮะ
Hmm. Yes.
เดี๋ยวมัน ไม่มีแค่นี้แน่นอนนะฮะ
On my way. Yes.
นั่นไง
As you say. The serpent commands.
อยู่กันบานเลยฮะ
Yes.
เอามาหมดแรง
On my way.
เดี๋ยวเราจะ ที่
Cut them down.
กูสู้ก่อนกูสู้ก่อน ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
As you say.
เอาเหี้ยชิบหายแล้วไง
The serpent commands.
เหี้ยเหี้ยไปแล้ว
On my way.
ไปแล้วไปแล้วไป แล้วไอ้สัตว์ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
As you say. The serpent commands.
no
Yes. On my way.
อ้าวตายห่า
Hmm.
วิ่งกลับดีสัตว์
I obey. On my way.
อ๋อ เข้าใจแล้วนะฮะโอเคเราจะแบ่งเป็นสองกลุ่มแล้วนะฮะ โอเคเราให้เคนจินเออโอเคเราให้เคนจิอยู่ตรงนี้โอเค เดี๋ยวส่งมันไปทำลายฐานหน้าบนนะผมเข้าใจแล้ว
For the dragon.
เดี๋ยวจะรีบสร้างกำลังเยอะๆที่สุดนะถ้าที่เราจะสร้างเยอะได้ คนนาเต็มแล้วว่ะ
Yes, sir.
เฮ้ยเดี๋ยว
Serpent.
นะ
Yes, my lord. Moving, master.
เราสร้างพงกำลัง เราต้องทำลายแคมป์นะฮะ
As you will.
ประมาณนะผมเดาเรา ว่าผมเดาที่นั่นไม่ใช่แล้วแหละไม่ใช่ที่นั่นหรอก
Of course.
ไม่ใช่ตรงหอนั่นนะ ผมรู้แล้ว เนี่ยไม่ได้เล่นนาน ก็
Yes, sir. Of course, sir.
ฟาคาย สำหรับคนที่ ดูฟาคายสองนะก็ขอลบคลิปด้วยนะเพราะว่ามันมีปัญหานิดหน่อยนะฮะ
Moving, master.
โอเค เราก็จะ อ้าวไอ้นี่รอดนะฮะโอเค
Yes.
ให้มันวิ่งกลับฐานไป บุกเลยดิ เอ้าไอ้นี่ไม่ช่วยเลย
Ravage them!
ก่อนที่มันจะมาถึงฐาน เราจะส่งฐานไปหนุนนะ
Let's break some heads. Let's go.
คนทางนี้ดิ
For the clan!
ฟันเอา ฟันแรงกว่า โอเคทำเขตนี้เราจะ
Let's have some fun.
เอาเอาไงอะเอาไงอะครับ เอาไงอะ
Teach 'em a lesson. Let's wreak some havoc.
ลุมครับ ลุมไม่เก็บศพกูลุย
The clan!
เก็บทำไมอะเสียเวลา ไว้นี่ฟันไว้สองตัวนี้ฟันอันนั้นไปนะ เนี่ยทหารเราโหดมาช่วยกันหน่อย
Them.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้มีเยอะเลยอะโอ้แคมป์ใหญ่อะแคมป์นี้ใหญ่จริง ไม่แน่อยู่ไม่ได้นะเดี๋ยวปล่อยมันพังตรงนี้ไปเลย เดี๋ยวเราจะไปทำพังไปพังนั้นต่อนะฮะ หาคนงานเอาไว้ก่อนนะ
For the clan!
เอามาฟันเอามาฟันอ๋อพื้นที่เต็มสงสัยสงสัยพื้นที่เต็มนะโอเคตอนนี้คนงานไอ้ทหารก็คนงานเต็มนะไม่มีคนไปเก็บข้าว
Great haste. Yes, my lord.
โอ้หมูกันระนาวเลยโอ้ยแม่งตัวใหญ่ตัวใหญ่บุกบุกพังนะเอาเว้ยไอ้ยี่แม่งมีนะ skill skill เออตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนมันพังฐานได้แม่งจบเหตุนะ
I hunt.
โอเคมาดูวันนี้ต่อ
For honor!
เอาไข่ลงมาเฮ้ยเฮ้ยป้าเหรอลงมาลงมาโอเคนะพังกันนาวมันกำลังฝึกเฮ้ยพังหอพังหอพังหออ้าวเฮียกูลืม
For honor!
มันมี skill เสริม
Done!
แม่งคำถามมาเยอะเนี่ย
Moving, Master.
โอเค ผมจะพังแล้วจะพังแล้ว โอ้ยหอแม่งโหด ผมมาตายแล้ว เอ้ยใช้ skill ไม่รู้เหี้ยเหี้ยอะไรฮะ เอออย่างนี้ สิ
On my way. For the clan!
ลุม ลุมล่อก็เก่งอะ
For honor!
อ่า อย่าปล่อยให้เหลือ
For the clan!
มันกำลังซ้อม ดวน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  เร็ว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  หมดใช้ต่อดี เฮ้ยลุม
For the clan!
ต่อ อาเล่นไม่เซียนเท่าไหร่นะแต่น่าจะผ่านพ้นไปด้วยดี
Forward!
ลุม
For the clan!
มาใครวิ่งไปถึงก็เก็บก่อนเลย ไม่รอดนะ อืมไม่ช่วยแล้วก็แล้วกัน
Victory!
เนี่ย victory ชัยชนะ อะไรครับ ไม่ครับ ขอขอโทษนะเสีย
As you command.
ที่เสียมารยาทนิดหน่อยนะฮะไม่คนเรียกผมโอเคไม่เป็นไร
Of course.
มาเก็บไอ้นี่ต่อ
For honor!
ลุย เอา เจ๋งจริงอยู่ไม่ได้ฮะไอ้ไม่เจ๋งอยู่ไม่ได้ ไอ้เหี้ยที่ไม่คิดอะไรไม่แคร์อะไรเลยไอ้สัส โอ้โห ขอปรับไมค์นะฮะ โอเคเมื่อกี้ปรับไมค์นะเสียงอาจจะผิดปกติหน่อยนะฮะ หมด
As you will.
หรือเปล่า
For the dragon. As you command. Of course. Moving. As you will.
โอเคน่าจะไม่มีแล้วนะ
On my way.
น่าจะพังหมดแล้วนะแล้วแค่หอคอยสุดท้าย
Moving.
โอเคเราจะแบ่งเราจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะ
For the dragon. Moving.
ผมรู้วิธีสู้ กับหอคอยแล้ว
As you will.
ยากหน่อยแต่ลองดูนะฮะ มา จะบุก
With great haste.
โอเค
Yes, sir. Moving, master. With great haste.
โอเค เราจะรอนะฮะ จะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะ คือเราจะให้สามตัวนี้ไปเปิดก่อนนะ ฮะ
Let's go. Let's cause some trouble. Attack!
โอเคเราคอยมา control ตัวนี้นะ ให้มันใส่แต่ก่อน ยังไงเปิดเลยครับ
For the dragon!
ฉากนี้แหละ เร็ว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 เปิดเร็ว skill เปิดเลยฮะ โอเค ผมรู้ที่อยากต่อสู้แล้ว โอเค ยอดเยี่ยมกระเทียมพริกไทย เฮ้ย ใช้ชิด ลืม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  ไม่เหลือ ดับ
I obey.
กลับฐานไอ้นี่ เร็ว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 จบ เหตุมึง ตายซะ
For the dragon.
เก็บ หินแม่งเต็มเลย
As you command.
ไปต่อนะฮะ
As you will. On my way. For the dragon, of course, as you command. For the dragon.
มันให้ทำอะไรวะ ไม่มี objective ให้ดูเลยเหรอ Help ไม่ใช่วะ อืม ไม่รู้ว่ะ
As you command,
แต่ที่รู้เราต้องหาหมู่บ้านพวกมันให้ได้นะฮะ
as you will, of course.
แล้วก็ทำการเก็บพวกมันซะ
As you will.
อะไรวะ งง อืม งงจริงๆนะฮะ เอาไปทัวร์หมดแล้วอะตรงนี้หรือเปล่าอะ
On my way.
ยังแปลกใจอยู่ คงเป็นไปไม่ได้
For the dragon, of course. As you will. Of course. On my way.
งงว่ะ ทำยัง ทำให้ทำอะไรวะ
Yes, my lord. Yes, sir. Yes, my lord. Moving, master. Yes, sir.
โอเค มีม้าหนึ่งตัวนะฮะ
As you command.
โอ้มีหลายตัวนะเนี่ย
Of course. As you command. Of course. As you will.
อยู่ไหนวะ นี่ไปไม่ได้
As you command. On my way. As you will. As you command. On my way. As you command.
มันอยู่ไหนกันแน่วะ
Of course.
หรือว่ามันยังมีข้างบนวะ ผมว่าใช่อ่ะ
For the dragon.
ลุยเลยฮะ อันนี้ไม่มีคีรัตแบตเตอร์คลาย
As you will. For the dragon.
แหลกนะ
Of course. For the dragon.
ไม่มีแล้วเหรอ
Moving. As you command.
ไม่มีแล้วเหรอวะ นั่นต้องมีสิ
For the dragon. Of course.
ข้างบนนี้ยังไม่ได้ไปนะ เดี๋ยวจะลองไปดู
As you command. Moving.
ไม่มีอ่ะ
For the dragon. Of course.
เนี่ย ไม่มี มีแต่ซากกระดูกใครไม่รู้นะ ตรงเนี้ย หรือว่าไม่วะ หรือว่าซากอะไรไม่รู้ เออช่างมัน โอเค แล้วก็พักเท่านี้ก่อนนะฮะ ไม่มีอะไรมาก พอก่อน
As you command.
ผมงงอยู่ตอนนี้ โอ เค
As you will.
บาย